กราบเรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนกับผมนายธนชาติพงศ์สุข
กระผมนายบารมี โรคา
ดิฉันนางสาวพัชรธิดา เทียนไกร ดิฉันนางสาววิไล สุขา ดิฉันนางสาวรภพร เลิศชัย ดิฉันนางสาววิญญา สายยศค่ะ
ผมเป็นตัวแทนกลุ่มจากห้องปวช1/3สาขาสัตวศาสตร์ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำธงหลากสีครับ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กระดาษสี 2. เชือก 3. คัตเตอร์ หรือกรรไกร 4. กาว 5. ดินสอ 6. ไม้บรรทัด 7. ตะเกียบหรือหลอดครับ วิธีการทำขั้นตอนแรกเรานำกระดาษสีมาวัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ พอเราวัดเสร็จแล้วเรานำกรรไกรหรือคัตเตอร์มาตัดครับ พอตัดเสร็จก็จะได้รูปร่างประมาณ นี้ครับ ได้รูปร่างประมาณนี้เรานำเชือกมาทาบและนำกาวมา แปะครับ พอแปะเสร็จ กาวแห้งแล้วเราจะได้รูปร่างธงประมาณนี้ครับ พอได้ธงแบบนี้เสร็จเราก็นำธงมามัดกับหลอด พอนำธงมามัดกับหลอดเสร็จ พอมัดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ตกแต่งห้อง หรือตกแต่งสถานที่ที่เราต้องการ และนำไปตัดสิน กีฬาบางชนิดที่3ที่ใช้ธงครับ วันนี้กลุ่มผมก็ หมดการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ